ค่ะสำหรับวันนี้พิธีตอนเช้านะคะ ก็อุปสมบท เป็นพระของครููชินจังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าพิธีตอนเช้าเนี่ยจะมีรถแห่เนี่ยมาแห่พระชินจังเนี่ยไปที่วัดด้วยนะคะทุกคนรถแห่เพิ่นมีตั้ง2 มื้อนะจ๊ะพี่น้อง วันที่10กับวันที่11จ้ะเช้าวันที่11ก็มีเด้อจ้ะเวลาสิไปอุปสมบทนี่แล้วก็ พิธีตอนเช้าเนาะจ้ะก็จะมีเบนเมืองเสพี่ยานะคะพี่ยาตากล้องเนาะเพิ่นก็ไปคอยอัดคลิป ไปถ่ายรูปนะไปทำคอนเทนต์ให้พระชินจังนะคะพี่น้องแล้วก็ พระชินจังนะคะก็จะมีพระผู้ใหญ่เนี่ยมาแต่งองค์ทรงเครื่อง ชุดพระให้พระชินจังอีก ทีหนึ่งนะคะแล้วก็ พระชินจังเนี่ยได้โปรยทานด้วยนะโปรยทานหลังจากเสร็จพิธีแล้วนะทุกคนนั่นแหละค่ะเพราะว่าเพิ่นเข้าโบสถ์เข้าอันนั้นนะพี่น้องเฮ็ดพิธียามมื้อเช้าตอนเช้านะจ๊ะญาติโยมกับมาตุ่มมาโฮมกันอยู่วัดเด้อจ้ะ เขาเจ้าก็มาเต้นรถแห่นำเนาะแล้วก็หลังจากเสร็จพิธีนะคะน้องๆแดนเซอร์โตเกียวมิวสิคเนี่ยก็ได้เดินทางกลับเด้อพี่น้องเพราะว่า ทีมแดนเซอร์นี่ ตอนยามเมื่อคืนหมอลำอีสานนครศรีนับคือเพิ่นกลับก่อนเพิ่นกลับก่อน แก๊งบอสบิ๊กจ้ะเพราะว่าบอสบิ๊กนี่เพิ่นจะอยู่จนฮอดสอดแจ้งเลยเด้อจ้ะเพิ่นม่วนสนุกสนานน้องๆก็ได้ผ่อนคลาย relax นะคะสนุกสนานยูริพี่จูมงอะไรก็พากันเต้นนะคะเพราะว่าเขาเจ้าม่วนพี่น้อง นะคะแล้วก็ ทีมงานแดนเซอร์นี่ ไปแวะกินข้าวเติมพลังก่อนเขาเจ้าไปแวะกิน ส้มตำปิ้งไก่ลาบก้อยส้มตำเขาสวนกวางนะจ๊ะพี่น้องกับผู้จัดการโบสถ์ผู้จัดการโบสถ์ก็ไปรถคันเดียวกันกับทีมงานแดนเซอร์นะจ๊ะแดนเซอร์ผู้ชายนะจ๊ะ จะมีพี่กีน้องอาร์ต แล้วก็ผู้จัดการโบ๊ทนะคะ แล้วก็ มี น้องแม็กนะ น้องบอลแล้วก็น้องเวฟส่วน แดนเซอร์อีกคนนึงอ่ะ ติดรับปริญญาจ้ะเพิ่นไปรับปริญญาแดนเซอร์อีกคนนึงนะคะน้องฟุกอะค่ะพี่น้อง แต่ว่าพิธีในตอนเช้าของวันที่11ที่ว่า แห่พระชินจัง เข้าวัดนะบอสบิ๊กจะไม่ได้ไปเด้อเพราะว่าบอสบิ๊กเลิกจากหมอลำก็สอดแจ้งแล้วนะคะส่วน แดนเซอร์แล้วก็ทีมงานของโตเกียวนี่คือจะพัก1วันเด้อพี่น้องพัก1วันแล้วก็วันถัดไปก็ค่อยลุยงานต่ออย่างนี้นะคะโอเคมีข่าวล่าข่าวกระแสข่าวมาแรงเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังอีกเด้อสำหรับวันนี้ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอจ้า